มันมีหลายคนที่อยากถามคำถามชาวนาอย่างเรานะครับว่า ทำไมพี่น้องเกษตรกรที่ทำนา แม้ว่าราคาข้าวตกต่ำขนาดไหนจนปัจจุบันนี้ครับราคาข้าว ห้า บาทกว่าต่อกิโลกรัม บางพื้นที่เนี่ยไม่ถึง ห้า บาทด้วยซ้ำเนี่ย ก็ยังทำนาอยู่เป็นปกติ ซึ่งชาวนาหลายคนครับโดยเฉพาะอย่างผมเองก็อยากตอบคำถามนี้เหมือนกันครับว่า ทำไมพวกเราชาวนาไทยเนี่ยยังทำนาเป็นปกติแม้ว่าราคาจะขึ้นหรือว่าราคาจะลงมากน้อยแค่ไหน เรื่องแรกที่เกษตรกรหรือว่าชาวนาไทยเนี่ยยังทำนาเป็นปกติก็คือ มันเป็นวัฒนธรรมหรือว่าวิถีชุมชนของเกษตรกรของชาวนาเรานะครับว่ามันเป็นวัฒนธรรมวิถีชีวิตมาตั้งแต่ไหนแต่ไรที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายพาทำนามา หลังจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็มาสู่รุ่นเรา ถ้ารุ่นเราไม่ได้เรียนหนังสือหรือว่าเรียนหนังสือแต่ชอบทำนา ก็ออกมาทำนาเป็นปกติ มันเป็นคล้ายๆว่า ความรู้ความสามารถหรือว่าความเชี่ยวชาญในการทำนานั้น ส่งมาจากรุ่นต่อรุ่น รุ่นปู่รุ่นย่ามาหารุ่นพ่อรุ่นแม่ แล้วก็มาถึงรุ่นเราในปัจจุบันนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นคล้ายๆว่าวัฒนธรรมหรือว่าเป็นวิถีชุมชนวิถีของเกษตรกร บางคนเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยก็ยังกลับมาทำนา เพราะการทำนามันมีความสุขมันเป็นวิถีชีวิตของชุมชนของชาวบ้านที่ เขาทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ถึงแม้ว่าบางปีจะราคาตกต่ำอย่างเช่นปีนี้ราคาตกต่ำมากน้อยแค่ไหน เราก็ได้แค่บ่นเรียกร้องจากรัฐบาล ช่วยได้ก็ช่วย ช่วยไม่ได้ เราก็ต้องทำใจแล้วก็ทำนาของเราต่อไป เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เพราะว่าคำว่าวิถีชุมชนแล้วก็เป็น วัฒนธรรมที่ทำตามกันมาเรื่อยมาเป็นเรื่องในเรื่องของการทำนาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ทิ้งยากนะครับ เพราะว่าหลายคนที่ไปเรียนหนังสือทำงานอย่างอื่น สุดท้ายก็กลับมาทำนา หรือแม้แต่ข้าราชการครับก็ยังกลับมาทำนาถ้าได้ย้ายมาอยู่ใกล้บ้าน ก็ทำนาเป็นอาชีพเสริม เพราะอาชีพราชการนั้น ครั้งแรกที่เข้าไปเนี่ยอาจจะไม่มีหนี้สิน แต่พอหนี้สินเยอะ การทำนาคือโจทย์โจทย์หนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินของข้าราชการได้ครับ อันนี้เป็นเรื่องของวิถีชีวิตของเกษตรกรของคนทำนาอย่างพวกเรานะครับว่าทำไมเรายังทำนาอยู่แม้ว่าข้าวจะราคาตกต่ำเรื่องที่สองก็คือมันเป็นความจำเป็นในเรื่องของการบริโภค การบริโภคก็คือว่า เราทำนาขายข้าวซื้อข้าวกิน หรือบางคนทำนาปีไม่ได้ขายข้าวแต่เก็บข้าวไว้กินก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ย ในช่วงที่มีการทำนาปรัง ผมขายข้าวนาปรัง ครับ ซึ่งขายข้าวนาปรังบางครั้งก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ปีไหนที่ราคาดีก็ได้ ปีไหนที่ราคาไม่ดีก็ไม่ได้ขาดทุนบ้าง ปีเว้นปีสองปีครั้งได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าราคาในท้องตลาดนั้นมันจะเป็นยังไงครับ แต่ในเรื่องของการทำนาเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า สมมุติว่าถ้าเราไม่อยากซื้อข้าวกินเนี่ย เกษตรกรอย่างเราก็สามารถที่จะเก็บข้าวไว้กินเองได้ครับ ยกเว้นว่าเกษตรกรท่านใดที่ทำนาปรังปีละสามครั้งนี่อาจจะไม่ได้เก็บข้าวไว้กินครับ แต่ ขายแล้วก็ซื้อข้าวกิน ซึ่งเกษตรกรที่ทำนาปรังนั้น หลายคนก็บอกว่าข้าวนาปรังบางทีมันก็เก็บไว้กินเองไม่ได้ มันแข็ง มันกินไม่ได้ มันกลายเป็นข้าวที่มีไว้ขายอย่างเดียว อันนี้ก็แล้วแต่บางพื้นที่นะครับ แต่บางพื้นที่เกษตรกรก็เก็บข้าวนาปรังไว้กินก็เยอะแยะพอสมควรครับ อย่างเช่นตัวผมเองนี่ทำนาปีครั้งหนึ่งทำนาปรังครั้งหนึ่งเนี่ย นาปีนี่ผมจะเก็บไว้กินครับ นาปีในแปลงหนึ่งแปลงหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ ไร่เนี่ยผมจะเก็บไว้กิน ถ้าสมมุติว่าเหลือกินครบรอบที่จะทำนาปีครั้งครับ สมมุติว่านาปีปีนี้ข้าวออก จนถึงนาปีปีหน้าที่ข้าวออก ถ้ามันข้าวมันเหลือครับ ข้าวที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ในปีหน้าเนี่ยถ้าข้าวที่เก็บไว้ปีนี้มันเหลือผมถึงจะขาย แต่ถ้าไม่เหลือก็ไม่เป็นไรครับ ดังนั้นในการปลูกข้าวนาปีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สบายใจอย่างหนึ่งครับว่า ถ้าเราไม่อยากซื้อข้าวกิน เราก็เก็บข้าวนาปีไว้กิน ส่วนข้าวนาปรังก็เอาไว้ขายแบบนี้นะครับ แต่ท่านใดที่ทำนาปรังสามครั้งปีหนึ่งสองครั้งเนี่ย ไม่ได้ทำนาปีก็ อาจจะขายข้าวนาปรังเพื่อซื้อข้าวกิน อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ดังนั้นหลายคนขายข้าวเพื่อซื้อข้าวกิน หลายคนทำนาเพื่อเก็บข้าวไว้กิน โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานนั้นทำนาปีเพื่อเก็บข้าวไว้กินก็เยอะแยะมากมายนะครับ โดยเฉพาะผมเองเนี่ยก็เก็บข้าวนาปีไว้กิน ดังนั้นเหตุผลที่สองในการที่เกษตรกรนะครับ โดยเฉพาะชาวนาไทยยังทำนาอยู่ก็คือบางคนนั้น เก็บข้าวไว้กินเอง ก็จำเป็นต้องทำนาอยู่ บางคนก็ทำนาไว้กินแค่นั้นนะครับ ในช่วงของนาปี ในช่วงของนาปรังก็ให้เขาเช่า ก็หลายรูปแบบนะครับ แต่หลายคนมีการทำนาแล้วเก็บข้าวไว้กินเพื่อที่จะประหยัดต้นทุนในเรื่องของการซื้อข้าว เพราะถ้าสมมติว่าซื้อข้าวกินปีนึงบางคนบอกว่าอาจจะไม่เยอะ แต่ถ้าเราเก็บข้าวไว้กินเอง เผื่อวันหนึ่งที่มีความฉุกเฉินขึ้นมา เกิดภัยสงคราม เกิดภัยพิบัติภัยแล้ง ที่เราไม่สามารถทำข้าวได้นี่ เราก็ยังมีข้าวกิน โดยที่ไม่ต้องซื้อนะครับ เพราะว่าชีวิตคนเราบางครั้งมันก็ไม่แน่ไม่นอนครับว่าเราจะมีเงินซื้อข้าวอยู่ตลอด ดังนั้นการเก็บข้าวไว้กินเองเนี่ยมันก็เหมือนมีเงินสำรองไว้นะครับ ในเวลาที่เราฉุกเฉิน หรือว่าในเวลาที่เราไม่อยากซื้อข้าวกินเองครับ ก็เอาข้าวพวกนี้ไปสีข้าวมากิน มันก็เป็นการประหยัดต้นทุนอีกแบบหนึ่งครับสำหรับชาวนาไทยที่เก็บข้าวไว้กินเอง ต่อมาเหตุผลที่สามที่ชาวนาไทยยังทำนาอยู่แม้ว่าราคาข้าวจะตกต่ำก็คือ ในเรื่องของข้อจำกัดทางเศรษฐกิจ เกษตรกรจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะชาวนาไทยนี่เราไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ ที่จะไปประกอบอาชีพอื่น โดยส่วนมากนะครับ ก็คืออาจจะประกอบอาชีพอื่นหลังทำนา แต่ว่าก็ไม่ใช่อาชีพหลักนะครับ โดยเฉพาะ ในพื้นที่ที่น้ำเข้าไม่ถึงเนี่ยประกอบอาชีพอื่น ซึ่งในช่วงของหน้าฝนนี่ก็ทำนาในช่วงของหน้าแล้งก็ทำไร่ แต่ในเรื่องของข้อจำกัดทางเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีทางเลือกอื่นจะให้ชาวนาหลังจากที่เสร็จจากนาแล้วไปทำอย่างอื่นไปทำอาชีพค้าขายเราก็ไม่ถนัดนะครับ มันก็เลยกลายเป็นข้อจำกัดของชาวนาไทยว่าทำไมเรายังทำนา ไปประกอบอาชีพอื่นขาดความเชี่ยวชาญขาดความรู้หรือว่าขาดทักษะประสบการณ์นี่เวลาไปลงทุนเราก็มีโอกาสที่จะขาดทุนสูง ดังนั้นในอาชีพที่เราเชี่ยวชาญเช่นการทำนาเนี่ยเรารู้ว่า ข้าวเป็นยังไงจะทำยังไงให้ข้าวมีผลผลิตที่ดีจะทำยังไงเราถึงจะลดต้นทุนได้เราสามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าจะผลิตยังไงจะออกยังไงทำให้ข้าวนั้นมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ ถึงแม้ว่าบางครั้งราคาเราอาจจะกำหนดไม่ได้นะครับแต่ในเรื่องอื่นที่เรามีความรู้ความเชี่ยวชาญนั้นเราสามารถที่จะทำได้แล้วก็ทำได้ดีมากกว่าที่เราจะไปประกอบอาชีพอื่นเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นข้อจำกัดในเรื่องของทางเศรษฐกิจว่าชาวนาไทยนั้นอาจจะไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของการทำพืชอย่างอื่นเพราะว่าตลอดชีวิตบางคนนั้นทำมาแต่นาซึ่งจะไปประกอบอาชีพค้าขายเหมือนกับคนอื่นนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ดังนั้นชาวนาไทยจึงมีข้อจำกัดว่าเวลาที่รัฐบาลหรือใครก็ตามนะครับที่บอกว่าข้าวราคาตกต่ำคุณก็ไปปลูกกล้วยสิ เลี้ยงปลาสิ หรือทำนาบัวสิ อะไรแบบนี้นะครับพอข้าวราคาตกต่ำนี่เราจะได้ยินคำพูดเหล่านี้ จากปากผู้นำของประเทศไทยหรือว่าจากปากของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ดังนั้นชาวนาไทยเนี่ยจึงขาดทักษะในเรื่องนี้เพราะตลอดชีวิตของเราหรือว่าหลายสิบปีห้าปีสิบปียี่สิบปีเนี่ยเรามีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านเดียวก็คือการทำนานั่นเองต่อมาเหตุผลข้อที่สี่ก็คือการสนับสนุนที่ไม่เพียงพอจากรัฐบาลหรือว่านโยบายรัฐบาลต่างๆหลายคนอาจจะสังเกตเห็นนะครับว่า ในช่วงของหาเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นสสสจ หรือสอะไรก็ตามนะครับเวลาหาเสียงนี่พี่น้องเกษตรกรเนี่ย นโยบายมาอันดับหนึ่งแต่พอหาเสียงเสร็จได้เป็นแล้วจัดตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วได้เป็นนายกได้เป็นอะไรก็ตามนะครับ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยแทบไม่เห็นหน้าเวลาที่พี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนก็ต้องเข้าไปเรียกร้องที่ทำเนียบรัฐบาลหรือว่าไปเรียกร้องให้เขาช่วยต่างกันกับตอนหาเสียงลิบลับเลยครับดังนั้นในเรื่องนี้จึงเป็นข้ออ่อนด้อยหรือว่าเป็นข้อเสียเปรียบของพี่น้องเกษตรกรไทยว่าเรามีพลังหรือว่าเรามีข้อต่อรองไม่เพียงพอถึงแม้ว่าเราจะเลือกสสเราจะเลือกสจเราจะเลือกนายกท้องถิ่นอะไรต่างๆก็ตามครับที่เป็นตัวแทนของเรานี่ เลือกทุกอย่าง ที่กฎหมายเปิดให้เลือกแต่สุดท้ายอำนาจต่อรองของพี่น้องเกษตรกรนั้นแพ้นายทุนอย่างหลุดลุ่ยเลย พอเข้าไปสู่สภาพอเข้าไปนั่งโต๊ะเก้าอี้แล้วเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเป็นอะไรต่างๆก็ตาม เกษตรกรเนี่ยจะเป็นนโยบายท้ายๆ ที่รัฐบาลหรือว่าใครก็ตามไม่ใช่เฉพาะยุคนี้นะครับ ยุคอื่นก็ตามนโยบายที่เกี่ยวข้องกับนายทุนเนี่ย จะมาก่อนโดยมีคำพูดที่ว่ากระตุ้นเศรษฐกิจแล้วพี่น้องจะอยู่ดีกินดีคำว่าเกษตรกรเนี่ยแทบไม่มีหรือมีก็เป็นนโยบายท้ายๆเลยนะครับแล้วก็เป็นนโยบายที่ทำทีหลังนโยบายด้านอื่นซึ่งนโยบายอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้มีการหาเสียงไว้ด้วยนะครับเช่นในยุคปัจจุบันเนี่ยนโยบายเรื่องของการเกษตรเนี่ยมีการหาเสียงไว้เปล่าเปล่าเปล่า เงียบกริบครับหรือทำก็น้อย แต่นโยบายอย่างอื่นที่ไม่ได้มีการหาเสียงไว้เช่นคาสิโนนี่รีบทำเร่งทำทั้งๆที่ชาวบ้านไม่เคยได้ต้องการเลยแต่ก็รีบทำเร่งทำ อันนี้เป็นตัวอย่างครับว่าทำไมพี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยมีอำนาจต่อรองน้อยกว่านายทุน ดังนั้นนโยบายที่ออกมาเนี่ยมันจึงกลายเป็นว่านโยบายต่างๆมันเอื้อนายทุนมากกว่าพี่น้องเกษตรกร ถึงแม้ว่านโยบายรัฐบาลในหลายยุคหลายสมัยไม่ใช่เฉพาะยุคนี้นะครับจะมีการเอื้อให้กับพี่น้องเกษตรกรน้อยกว่านายทุน แต่อย่างไรก็ตามพวกเราพี่น้องชาวนาพี่น้องเกษตรกรก็ยังทำนาเหมือนเดิมด้วยใจรักและก็ความรู้ความเชี่ยวชาญของเราที่มีอยู่ แต่จะให้ดีก็คือว่านโยบายรัฐบาลนั้นถ้าเกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรให้เป็นไปตามที่หาเสียงบ้างนะครับก็คือให้มาก่อนนโยบายในเรื่องของนายทุนก็น่าจะดีครับแต่ถามว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ไม่เคยเป็นไปได้ ในรัฐบาลในทุกยุคทุกสมัยเกษตรกรมาทีหลังมันก็คงเป็นเรื่องปกติไปแล้วต่อมาเหตุผลสุดท้ายก็คือ เกษตรกรไทยหรือว่าชาวนาไทยบางคนที่ยังทำนานี่เราก็มีความหวังว่าวันหนึ่งนะครับราคาข้าวจะดีดตัวสูงขึ้นดีดตัวสูงขึ้นในระดับที่ชาวนาไม่ขาดทุน หลายคนบอกว่าปีนี้ราคาข้าวตกต่ำ เราก็สามารถที่จะอยู่ได้ทำต่อไปได้มีกำลังใจทำไปได้ทำไมครับเพราะว่าหลายครั้งหลายคราวในช่วงอดีตที่ผ่านมานี่ราคาข้าวตกต่ำไม่ว่าจะเป็นห้าบาทหกบาท เราก็อยู่กันได้ถามว่าอยู่กันได้แล้วขาดทุนไหมขาดทุนในปีนั้นแต่ในปีต่อไปเนี่ยข้าวราคาขึ้น สองปีซ้อน ชาวนาก็ยิ้มได้ครับหนี้สินก็พอที่จะปลดเปลื้องได้แต่ถามว่าหนี้สินของชาวนาไทยนั้นหมดไปไหมไม่มีทางหมดไปได้ครับเพราะว่าเราขายข้าวแล้วมาลงทุน ปีนี้ได้กำไรใช้ในครอบครัวเอาลงทุนต่อปีหน้าขาดทุนใช้ในครอบครัวแล้วก็ลงทุนต่อ มันก็เลยกลายเป็นหนี้ที่พอกพูนขึ้นเรื่อยๆครับดังนั้นหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรถ้าไม่บริหารจัดการดีๆนั้นมันจะเป็นหนี้สินที่เพิ่มขึ้นในทุกปีทุกปี ซึ่งพี่น้องเกษตรกรหลายคนก็มีความหวังในเรื่องนี้นะครับว่าปีนี้ราคาข้าวตกต่ำ ปีหน้าราคาข้าวก็น่าจะขยับขึ้นเพราะถ้าราคาข้าวขยับขึ้นปีหน้าก็จะได้กำไรและชดเชยในปีนี้ที่ขาดทุนไป ความคิดของพี่น้องเกษตรกรแล้วตัวผมเองเนี่ยก็คิดประมาณนี้นะครับพูดง่ายว่าถ้าปีนี้ราคาไม่ดีเราก็ทำ ปีหน้าถ้าราคาดีมันก็ชดเชยกับปีนี้ไปมันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับดังนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ยังทำนาอยู่เนี่ยเราก็หวังว่าปีถัดๆไปนั้นราคามันจะดีเพราะราคาข้าวนั้นคงไม่แย่ทุกปี อะไรประมาณนี้นะครับเป็นความคิดของพี่น้องเกษตรกรบางคนนะครับแต่คนอื่นนั้นอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่สำหรับผมแล้วก็คิดประมาณนี้นะครับว่าถ้าปีนี้ราคาไม่ดีปีหน้ามันก็น่าจะดีแล้วถ้าราคาดีมันก็น่าจะชดเชยกับปีนี้ได้กับปีนี้ที่ขาดทุนปีหน้าได้กำไรมันก็คิดว่าอย่างน้อยก็จะเสมอตัวหรือได้กำไรบ้างนิดหน่อยเราก็เอาเราก็อยู่ได้อะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของพี่น้องเกษตรกรไทยไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรที่ทำนานะครับคนที่ทำไร่มันสำปะหลังข้าวโพดอ้อย เขาก็คงคิดแบบนี้นะครับว่าปีนี้ถ้าราคาไม่ดีปีหน้าถ้าราคาขึ้น มันก็น่าจะชดเชยในเรื่องของการขาดทุนในปีนี้ไปได้ ดังนั้นเหตุผลต่างๆที่ผมพูดมานี้ก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งครับที่พี่น้องเกษตรกรนั้นยังทำนาอยู่ยังทำนาเป็นอาชีพหลักในชีวิตประจำวันอยู่ เพราะว่าเราก็หวังว่าวันหนึ่งชีวิตเราจะดีขึ้นเพราะการทำนา และสิ่งที่สำคัญคือว่าเรารักในอาชีพทำนาเราถึงทำถึงแม้ว่าบางปีจะราคาต่ำลง แต่ปีถัดไปก็คิดว่าราคาน่าจะขึ้นน่าจะชดเชยกันได้ ดังนั้นนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเห็นใจเราบ้างครับเห็นใจพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยด้วย เราเป็นกระดูกสันหลังของชาติมาหลายสิบปีแล้ว ดังนั้นนโยบายต่างๆ ควรมีความจริงใจกับพี่น้องเกษตรกรให้มากกว่านี้ ตอนหาเสียงท่านพูดยังไง ตอนไปเป็นรัฐบาล ตอนไปเป็นนายก ตอนไปเป็นนายกท้องถิ่นต่างๆเนี่ย ท่านก็ควรคำนึงถึงพี่น้องเกษตรกรมาเป็นอันดับแรกด้วยครับ